สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้บริการของTrue ID intrend นะครับที่ใช้ในการ ทำบทความนะครับ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอ ซึ่ง ถือว่าเป็น เรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับผมนะ ก็คือต้องเท้าความไปก่อนว่าผมเน่ะเป็นคนที่ชอบเขียนหนังสือ เขียนบทความเขียนอะไรแบบนี้อยู่แล้วเป็นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดใครมี ความชอบคล้ายๆกัน ผมแนะนำแอปนี้เลยดีมากเลยนะครับ ก็คือเป็น True ID intrend เป็น ศูนย์รวมของคนที่ชอบสร้างคอนเทนต์นะครับ ทั้งในรูปแบบบทความแล้วก็แบบวิดีโอ ซึ่ง ประสบการณ์ของผมเองโดยตรงน่ะเริ่มจากการเขียนบทความเกี่ยวกับ เป็นการบทความเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญเรื่องผีเอาง่ายๆ เป็นคน คือชอบเล่าเรื่องผีก่อนนะ ก็เลยไปเจอ โพสต์ที่บอกว่าให้ลองส่งมาดูซิก็เลยลองส่งให้ แล้วก็ มีคนมาติดตามอ่านเรา เท่านั้นยังไม่พอข้อดีของ True ID เป็นข้อดีมากๆเลยก็คือเขาจะให้เป็นค่าเป็นรางวัลสำหรับ Creator ที่เราเขียนด้วยมันคือไม่ได้เขียนฟรี มีคนอ่านแล้วยังได้ตังค์อีก ก็ สำหรับผมต่อผมเพื่อนเพื่อนหลายคนที่เขียนเก่งๆนะเขาแบบได้หลายหลายบาทหลายแต่หลายตังค์ไปเลย แต่อันนั้นก็ผมจะแชร์ในนามคนที่เขียนยังไม่เก่ง เขียนยังไม่คล่องนะครับ แต่ว่าผม พอมาเขียนแล้วมันให้อะไรกับผมบ้าง ผมอยากจะแชร์จุดนี้มากกว่านะครับ ผมเริ่มจากเขียน บทความที่เป็น แนวสยองขวัญก่อน ซึ่งตอนนั้นรู้สึกเขาจะให้ ค่าตอบแทนเป็นคอนเทนต์ละ เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว100หรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับ แล้วก็เขียนไปเขียนไป เอ้ยมันได้จริงๆ อ้าวได้จริง ๆ ก็เริ่มสนุกแล้วก็เริ่มเขียนเขียนเขียน แล้วทีนี้มันเริ่มพอเขียนไปสักพักครับเขาเริ่มมีภารกิจมอบหมายให้เราว่า ตอนนี้ให้ทำภารกิจเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอล เรื่อง ความงามเรื่องอะไรบ้าง เราก็เริ่มคิดแล้วบางทีมันเล่าแต่เรื่องผี มันก็ตันนะครับ ก็เลยอ่ะลองจับฟุตบอล เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ ดูฟุตบอลแล้วก็ชอบแบบเล่าเรื่องฟุตบอล มีทีมโปรด มีนักเตะคนโปรดอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาเขียนแนวกีฬาดูบ้าง พอมาเขียนเป็นแนวคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาบ้าง ตอนแรกก็เริ่มแบบ เอ้ยจะเริ่มยังไง ภาพจะเอาจากไหน คือ เข้าใจอารมณ์คนกำลังเริ่มไหมครับ มันก็จะแบบมีข้อสงสัยไปหมดเลย ข้อดีของทีมงาน True ID intrend เลยนะครับ เขาตอบทุกคำถามที่เราสงสัยเลยครับ หรือนอกจากทีมงานแล้วในกลุ่มที่เป็น True ID Creator เนี่ยนะครับ พอไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเรามีปัญหาอะไรเราถามไปเพื่อนๆเขาจะช่วยกันตอบ เนี่ยเป็นความน่ารักของเหล่า Creator Content ของ True นะครับ ซึ่งเป็นจุดแข็งมากๆเลยนะ แล้วผมก็อาศัย ความรู้ที่เพื่อนๆเขาแชร์ที่ทีมงาน True เขาแนะนำว่าไปเอาภาพมาจากนี้นะ ตัดแต่งแบบนี้ใช้โปรแกรมนี้นะ ผมก็แบบ เอา ใช้มือถือเครื่องเดียวเอาบอกตรงๆใช้มือถือแค่เครื่องเดียวทั้ง พิมพ์ข้อความเนี่ยนะครับซึ่งพิมพ์ข้อความมือถือมันจะมีที่เป็นสปีกเขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะที่พูดเอาแล้วมันก็พิมพ์เอาเลยเราก็ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์นะครับก็ง่ายไปอีกแบบแต่ต้องระวังคำผิดเพราะว่าบางที เราพูดคำว่าครูอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำว่ากูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ คอยพูดฝึกพูดชัดๆนะครับ แล้วทีเนี้ย ภาพเขาก็จะมีภาพแนะนำแหล่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมทิ้งเป็นแหล่งแนะนำภาพแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเขียน หมวดเนี้ยจะเอาภาพมาจากไหนที่จริงทีมงานอ่ะเขาก็จะมี support อยู่นะครับสำหรับ creator มือใหม่นะครับสำหรับผมเนี่ยกลางเก่ากลางใหม่ก็ยังไม่เก่ามากเพราะว่าผมก็ยังไม่ใช่ว่าเขียนเก่งนะแต่อยากมาแชร์ว่า จากคนที่ไม่มั่นใจเลย พอมาเขียนแล้วมันเริ่มรู้สึกเอ้ย เราก็เขียนได้นี่หว่ามีคนอ่านเราโดยเฉพาะคอนเทนต์กีฬาที่ผมเขียนแต่ก่อนเราดูกีฬาดูฟุตบอลแล้วเราดีใจที่ทีมเราชนะเราเสียใจที่ทีมเราแพ้แล้วก็โพสต์เพ้อใน Facebook ของเราก็จะมีเพื่อนกลุ่มเล็กๆที่รู้จักเรา มาจอยมาคุยเรื่องฟุตบอลกันใช่ไหมครับวันนี้พอมาเปลี่ยนใหม่ผม เขียนระบายความอัดอั้นตันใจในวันที่ทีมแพ้ลงไปในบทความปุ๊บเขียน บ่นผู้จัดการทีมบ่นนักเตะ ลงในบทความของผมแล้วผมก็เอาไปโพสต์ ลงใน คือ ในบทความอะครับมันก็จะปุ๊บแล้วก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มใน Facebook เรานี่แหละ เริ่มมีเพื่อนแชร์เข้าไปในกลุ่มเราเองแชร์ไปในกลุ่มใหญ่ๆที่กลุ่มคนที่รักทีมฟุตบอลเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็เกิดกระแสแชร์ต่อแชร์ต่อเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยบทความของเรามันก็มีคนอ่านแล้วยิ่งมีเพื่อนมาคอมเมนต์มันก็ยิ่งทำให้เรามีพลังในการเขียนมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้ผมก็กลับมาทำคอนเทนต์ฟุตบอลได้สักพักหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามียิ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะช่วงลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอะที่ มันสูสีกันมากแล้วก็ลุ้นกันมากอะไรอย่างงี้นะครับในการเบียดแย่ง ตำแหน่งที่2ที่3เพราะที่1เป็นแมนซิตี้ไปแล้วเนาะแล้วอันดับ2อันดับ3อันดับ4ชิงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันนั้นเราต้องลุ้นแมตช์ต่อแมตช์เลย ก็สนุกมากมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ดูบอลเฉยๆแล้วเราเริ่มเก็บความรู้ว่าอ๋อนายคนนี้เล่นยังไงเราเริ่มอยากเป็นนักวิเคราะห์บอลแล้วนะครับก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์เป็นวิดีโอเป็นบทความ ซึ่งบทความผมตอนแรกนะตอนที่เขียนน่ะเขาบอกว่า300ถึง400คำใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเยอะเลยใช้ Word Microsoft Word ในการนับแต่พอเขียนไปแล้ว300-400คำเนี่ยถือว่า ยังไม่ได้แก่นเลยบางทีมันต้องแบบเยอะกว่านั้นนะครับก็สำหรับคนที่มือใหม่ อยากบอกว่าอย่าเพิ่งท้อถ้าเห็น 300-400 คำแล้วถือว่ามันเยอะให้คุณลองเขียนไปก่อนสัก5บทความครับลองเขียนบทความที่คุณมีความชอบความอย่างเช่นผมชอบฟุตบอลใช่ไหมมันจะโม้เหมือนเราคุยอย่างเงี้ยเราจะ ไปได้เยอะเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่ฟุตบอลล่ะถ้าคุณชอบเทนนิส วอลเลย์บอลหรือบาสเกตบอลหรือกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณถนัดหรือถ้าไม่เป็นหมวดสปอร์ตนะมันมี horoscope มีพวกหมอดูยิปซีสายมูอะไรอย่างเงี้ยนะมีทั้งอาหารเนี่ยอาหารก็น่าทำใครที่ทำอาหารเก่งๆเนี่ยถ่ายรูปอาหารแล้วก็ทำผม ก็แนะนำเห็น creator หลายท่านทำสายอาหารสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับมันทำให้เพิ่มรสแล้วล่าสุดที่คอนเทนต์ที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับก็คือผมก็กำลังฝึกจากที่เป็นคนเขียนบทความนะครับลองมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆยูทูบเบอร์นะครับแต่อันนี้จะเรียกว่าอะไรดีอะ True Tube เหรอ <laughs> ไม่ก็เป็นของ True นั่นแหละครับแต่เป็นทำคอนเทนต์เหมือนเดิมแต่เป็นคอนเทนต์ในรูปของวิดีโอนะครับซึ่งเราก็ มี creator คอยแนะนำว่าต้องมุมกล้องยังไงต้องอะไรยังไงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย หลังจากศึกษามาสักพักหนึ่งปัญหาของผมคือผมไม่กล้าพูดหน้ากล้องอันนี้คือเป็นคลิปแรกๆเลยนะนี่ ที่ผมตัดสินใจมาทำ คลิปหน้ากล้องก็อยากให้เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยว่า การพูดของผมลักษณะหน้าตาท่าทางของผมมัน เหมาะที่จะเป็น creator สายวิดีโอไหมหรือ โอเค มันดีหรือไม่ดียังไงก็ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยผมก็จะได้ปรับปรุงตัวเองถือว่ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับใครที่ไม่ถนัดเขียนเลยอยากทำวิดีโอกับผมเนี่ยผมก็เริ่มมาจากที่เขียนบางทีมันก็ ยังไงล่ะครับ มันก็อยาก up level ตัวเองนะครับเขียนมานานแล้วก็อยากลองมาเป็นคนทำคอนเทนต์ผ่านวิดีโอดูซิว่าจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจมาลองถ่ายเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่มาเปิดใจแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากลองทั้ง ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นบทความหรือคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับวิธีสมัครถ้าเกิดท่านสงสัยหรืออะไรก็ถามผมมาก็ได้หรือคอมเมนต์บอกไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับก็มันเป็นอะไรที่ ยากแค่ตอนเริ่มต้นครับพอทำเสร็จแล้วมันจะง่ายเลยนะครับ ส่วน อื่นๆหลังจากมาทำคอนเทนต์แล้วที่ประสบการณ์ชีวิตที่ผมดีใจมากเลยนะอันนี้เกือบลืมพอดีไม่ได้ทำสคริปต์ไว้เลยนะครับด้นสดเลยนะครับเนี่ยก็คือพอผม เขียนบทความเกี่ยวกับกีฬาไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เยอะพอสมควรนะครับมันมีครั้งหนึ่งที่ True ID เชิญให้เราไปเป็น guest เป็นแขกรับเชิญไปร่วมการ สัมมนาเล็กๆนะครับของเหล่า creator สายสปอร์ตนะครับว่าถ้าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยควรจะ ทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยติดได้ไงวะเขาคงก็ดีใจแหละก็แล้วก็ไปเจอแบบเหมือนกับว่าแฟนคลับผมเป็น FC เขานะครับคุณนินานะครับที่เป็นเจ้าของเพจLFC Girl นะครับ Girlfriend พูดถูกไหมเนี่ย <laughs> นั่นแหละดีใจมากเลยก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้วิดีโอคอลคุยเป็นกลุ่มอะนะได้คุยกับคุณนินาแบบ ตัวเป็นๆเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน มันทำให้ เราคิดย้อนกลับไปว่าถ้าวันนั้นเราไม่กล้าตัดสินใจเขียนเรื่องผี เราคงไม่มีวันนี้ที่ได้คุยกับคุณนินาเนี่ยมันอย่างเงี้ยเลยครับมันก็เลย ถ้าวันนั้นเราไม่กล้าเราก็ไม่มีวันนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าใครยังลังเลอยู่ว่าฉันจะเขียนได้ไหมฉันจะเขียนดีไหมฉันจะทำ วิดีโอดีไหมฉันจะทำได้ไหมดูผมนะครับ ผมเริ่มจากศูนย์มากๆเลยนะครับแล้วเรามีทีมงานที่ support ดีแล้วมีทีม creator รุ่นพี่ที่เขายินดีช่วยเหลือเราเลยนะเป็นกลุ่มที่น่ารักมากเลยนะครับ ชื่อว่าTrue ID Creator นี่นะครับเป็นกลุ่มเลยคนที่ทำคอนเทนต์เก่งๆเลยเขายินดีแนะนำเราเลยนะครับหรือถ้าใครที่สมัคร แล้วดูคลิปผมแล้วอยากสมัครแล้วแบบสงสัยตรงไหนถามผมมาผมยินดีตอบแต่บอกก่อนผมไม่เก่งมากแต่ก็พอประมาณแหละนะแต่ไม่เลิศเลอ perfect มากแต่ผมสามารถแนะนำได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับโอ้โหพูดไปมา10กว่านาทีแล้วสุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณ มีใจที่ชอบการทำคอนเทนต์นะครับ เริ่มจากชอบเล่าก่อนชอบเล่าชอบเขียนบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอยากมาเป็นหนึ่งใน creator ของ True ID นะครับ สมัครมาเลยครับสมัครมาเยอะๆเลยนะครับถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ creator ทุกท่านบ๊ายบาย